สวัสดีครับ ผมอาจารย์ยอดสำหรับน้องๆนักศึกษาคนไหนนะครับ ที่กำลังจะเตรียมตัวสอบใบ ประกอบวิชาชีพนะครับ ของ ครูเนี่ยนะครับ ก็สามารถ พิมพ์นะครับชื่อนะฮะแล้วก็คณะนะหรือมหาวิทยาลัยที่เราเรียนอยู่นะครับ ไว้ใต้คอมเมนต์นะเพื่อขอรับไฟล์ข้อสอบนะครับ เป็นแนวข้อสอบใบประกอบวิชาชีพครูนะฮะที่สอบกันเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ ครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 นะครับนะก็พิมพ์บอกอาจารย์ไว้ด้านล่าง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะกด Subscribe ไว้ด้วย เดี๋ยวเวลาอาจารย์เอาข้อสอบมาโพสให้พวกเราเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ วันนี้เนี่ยมาอธิบายนะครับว่าการสอบใบประกอบวิชาชีพครูเนี่ยนะครับ ล่าสุดเนี่ยนะจะสอบกันอะไรยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ย เข้ามาคอมเมนต์ถามเยอะมากนะครับ จนอาจารย์ตอบไม่ไหวก็เลยขออนุญาตมาอธิบายนะมาตอบในคลิปนี้นะครับ ก็จะตอบเท่าที่ มีข้อมูลนะครับ เท่าที่จะตอบได้นะครับ อันไหนที่ไม่แน่ใจเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกว่าไม่แน่ใจ แล้วก็มี แนวทางอย่างไรก็จะอธิบายในรายละเอียดนะครับ วันนี้เนี่ยนะก็นำข้อมูลมาครับล่าสุดเนี่ยนะฮะที่เว็บไซต์คุรุสภานะครับ เป็นแนวทางการดำเนินการจัดสอบนะครับ ใบประกอบวิชาชีพครูครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 นะครับ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อมรวรรณนะครับ วีรธรรมโนนะฮะเป็นเลขาธิการคุรุสภาคนใหม่นะครับ ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งเข้ารับตำแหน่งนะช่วง ต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ สรุปนะฮะ ข้อที่1นะครับคือการสอบใบประกอบวิชาชีพครูเนี่ยนะครับ ครั้งที่2นะฮะมีแผนดำเนินการจัดสอบเนี่ยในช่วงเดือนธันวาคม 2565 นะครับ คืออย่างนี้ฮะ คุรุสภาเนี่ยนะครับบอกมาว่านะฮะ1ปีเนี่ยจะสอบ2ครั้ง นะครับ1ปีเนี่ยจะจัดสอบให้ได้2ครั้งนะครับ ครั้งที่1เนี่ยของปี65เนี่ยสอบไปแล้ว ตอนเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งน้องๆหลายๆคนก็ไปสอบนะการสอบเนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่4วิชานะครับ ตามเกณฑ์ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะ4วิชาแล้วก็ต้องผ่าน60%นะผ่านทุกวิชานะครับ มีวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษ นะครับคอมพิวเตอร์แล้วก็วิชาชีพครู4วิชานี้นะฮะก็สอบไปแล้วนะช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็จะมีคนสอบผ่านทั้งหมดนะสอบผ่านบางวิชานะครับนะก็ จนก็ว่ากันไปนะจนมาถึงตอนเนี้ยนะครับก็จะจัดสอบครั้งที่2เดือนธันวาคมนะครับ ขั้นตอนเนี่ยอยู่ ในการที่นำเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับนะไปเสนอคณะกรรมการคุรุสภา นะครับ คือมันจะมีกรรมการอยู่2ชุดนะชุดใหญ่คือคุรุสภานะครับ ชุดเล็กคือคณะกรรมการที่ ดำเนินการจัดสอบนะครับชุดเล็กเนี่ยนะก็ ลงมติเรียบร้อยแล้วว่าจะสอบกันในเดือนธันวาคมเดี๋ยวรอเสนอเข้าชุดใหญ่นะครับก็คือภายในเดือนตุลาคมนี้นะครับอาจจะเป็นกลางเดือนหรือว่าปลายเดือนก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะแบบเอาเข้าที่ประชุมชุดใหญ่นะครับก็ ต้องจัดสรรในเรื่องของงบประมาณที่มาออกข้อสอบนะครับซึ่งนะฮะครั้งก่อนเนี้ยยังค้างเงินเขาไว้อยู่เยอะ นะครั้งก่อนเนี่ย อะไรนะสทศนะสำนักงานทดสอบทางการศึกษาแห่งชาตินะครับที่ออกข้อสอบโอเน็ตเนี่ยนะก็จ้างเขาออกข้อสอบไปนะครับก็ยังติดหนี้เขาอยู่นะครับเพราะว่าจำนวนคนสอบเนี่ยนะกับค่าสมัครสอบเนี่ยมันไม่ balance กันนะครับก็จะนำเรื่องทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่คณะกรรมการวุฒิสภาชุดใหญ่นะเพื่ออนุมัติแล้วก็ประกาศ สอบอย่างเป็นทางการ นะครับเพราะเนี่ยนะถ้า อนุมัตินะครับซึ่งแนวโน้มก็ประมาณสักเกือบ 100% แหละนะฮะ ก็จะมีการจัดสอบนะครับก็สมัครเดือนพฤศจิกาแล้วก็ไปสอบเดือนธันวานะครับอันนี้ก็คือตามไทม์ไลน์นะครับอันนี้ข้อที่1ที่สรุปมาได้นะครับ ต่อมาข้อที่2ฮะการสอบเนี่ยยังจะใช้ นะหลักเกณฑ์ปัจจุบันก็คือ4วิชานะครับก็ประกอบไปด้วยวิชาชีพครูนะครับวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษานะครับก็มี4วิชานี้นะครับคะแนนเนี่ยเกณฑ์การผ่านมา60%นะครับซึ่งนะเดี๋ยวจะอธิบายในคลิปต่อไปแล้วกันว่าหลายคนถามว่าเอ๊ะมันผ่านอยู่ที่กี่คะแนนอย่างวิชาชีพครูเนี่ยมัน100ข้อกากบาทนะแล้วก็มีอัตนัย2ข้อแล้วมันจะต้องผ่าน60ข้อหรือยังไงเพราะหลายๆคนเนี่ยตกวิชาชีพครูนะครับส่วนภาษาไทยภาษาอังกฤษเทคโนโลยีเนี่ยมันอย่างละ50ถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรส่วนมากจะถามว่าวิชาชีพครูเนี่ยมันผ่านอยู่กี่คะแนนนะครับเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังเนาะในคลิปต่อไปนะครับมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับโอเคแต่ว่าสรุปแล้วเนี่ยก็คือยังใช้เกณฑ์ตรงนี้ นะครับยังใช้เกณฑ์ตรงนี้4วิชานะครับซึ่งถ้าใครสอบผ่าน ในรายวิชาใดวิชาหนึ่งมาแล้วเนี่ยก็เก็บคะแนนไว้นะครับก็สอบเฉพาะวิชาที่เราไม่ผ่านเช่นบางคนตกแค่วิชาชีพครูก็ สอบแค่วิชาชีพครูก็ลงสมัครสอบวิชาเดียวนะครับบางคนตกภาษาอังกฤษนะก็สอบภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับคะแนนวิชา อื่นๆที่เราสอบผ่านแล้วเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นะครับอันนี้ก็คือ ล่าสุดนะที่จะสอบกันในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปสรุปข้อที่3นะถ้านักศึกษาคนไหนสนใจนะครับจะติวสอบนะครับก็สามารถนะเข้ากลุ่มติวได้นะครับอันนี้ก็เป็น โปรโมชั่นนะสำหรับนักศึกษานะครับถ้า Inbox เข้ามานะครับเดี๋ยวอาจารย์ทิ้งลิงก์ inbox ไว้ข้างล่างนะครับหรือว่าแอดไลน์เข้ามาเนี่ยนะครับแล้วนะมีหลักฐานโชว์บัตรนักศึกษาเนี่ยนะครับเป็นราคาพิเศษนะฮะก็คือ500 บาทนะครับก็ติวทั้ง4วิชานะครับใครผ่านวิชาใดวิชาหนึ่งหรือตกวิชาใดวิชาหนึ่งก็แล้วแต่อาจารย์เหมา ให้หมดเลยนะครับติวให้หมดเลยนะครับ4วิชานะครับจะได้แบบไม่ต้องแบบซีเรียสนะเอาไปเลย4วิชานะครับนะใครที่สอบไม่ผ่านเลย4วิชาก็ติว4วิชาใครสอบผ่านวิชาใดวิชาหนึ่งก็นะครับติวเฉพาะวิชานั้นนะครับวิชาอื่นก็ เข้าไปฟังเป็นความรู้นะครับใครสนใจก็นะกดลิงก์นะด้านล่างได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นFacebook นะครับหรือว่าเป็น LINE ก็ได้นะครับหรือถ้าไม่สะดวกเนี่ยนะฮะแอดไลน์อันนี้มาเลยนะครับก็เอาโทรศัพท์มือถือมาแอดไลน์เลยนะครับนะก็สแกน QR code ก็ได้นะครับหรือว่าจะพิมพ์นะฮะยอด888นะครับอันนี้เป็น ID LINE ของอาจารย์ส่วนตัวนะครับใครจะถามใครจะปรึกษาอะไรก็แอดไลน์มาคุยกันได้นะครับก็เนาะกด พวกเรากดเป็นอยู่แล้วนะครับสบายอยู่แล้วนะก็แอดไลน์มาละกันนะครับโอเค ทีนี้ต่อมาครับข้อที่3ฮะคือการสอบแบบเนี้ยนะฮะ4วิชาแบบเนี้ยนะครับครั้งที่2เนี่ยนะธันวาคมเนี้ยจะเป็นครั้งสุดท้ายของหลักเกณฑ์ที่ใช้ในปัจจุบัน นะครับคือไอเกณฑ์การสอบเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดนะครับจนล่าสุดเนี่ยนะครับคือธันวาคมเนี้ยเขาจะใช้หลักเกณฑ์เนี้ยเป็นครั้งสุดท้ายคือ4วิชา นะครับมีไทยอังกฤษคอมวิชาชีพครูนะครับไม่มีวิชาเอกไอ้4วิชาเนี้ยผ่าน 60% แต่ละวิชาขอใบประกอบได้ทันทีจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับครั้งหน้าเนี่ยจะไม่ใช่4วิชานี้ นะครับครั้งหน้าเนี่ยนะการสอบครั้งต่อไปจะไม่ใช่4วิชานี้นะครับ ข้อที่4ฮะ คือถ้าเกิดใครสอบผ่าน4วิชานี้นะครับนะก็สามารถขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูได้เลยนะครับแล้วอนาคตนะฮะหรือครั้งหน้าเนี่ยนะครับเขาจะออกหลักเกณฑ์ใหม่ครับข้อบังคับวุฒิสภาตัวใหม่ครับเปลี่ยนชื่อฮะจากใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูเนี่ยเป็นใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูขั้นต้นหรือชั้นต้น นะครับคืออนาคตเนี่ยนะครับ จะมีการแบ่งระดับใบประกอบวิชาชีพเป็น2ระดับคือชั้นต้นกับชั้นสูง นะครับซึ่งมันมีผลอะไรกับเราไหมมันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรหรอกนะครับก็แปลเป็นไทยว่าถ้าเกิดเราสอบครั้งนี้ใช้4วิชายื่น นะเราก็เลือกได้ว่าเราจะเอาใบประกอบวิชาชีพครู นะครับหรือว่าเราจะเอาแบบใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูชั้นต้นนะครับมันแค่ต่างแค่ชื่อเฉยๆ นะครับเนาะโอเคนะตรงนี้เข้าใจเนาะนะครับ ไม่ตรงนี้ก็แค่เปลี่ยนชื่อใบเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีข้อบังคับครุสภาออกมาใหม่นะครับว่าแบ่งใบเนี่ยออกเป็น2ระดับนะมีชั้นต้นกับชั้นสูงนะครับ แล้วก็สรุปข้อที่5ข้อสุดท้ายฮะคือเกณฑ์ใหม่เนี่ยนะครับนะ จะ เปลี่ยนนะครับจะลดวิชาลงฮะเหลือแค่วิชาครูหรือว่าวิชาชีพครูเนี่ยกับวิชาเอก นะครับซึ่งครูรุภาเนี่ยมี ไทม์ไลน์ไว้ว่าต้องประกาศไม่น้อยกว่า6เดือน ก็หมายความว่าพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษา6เดือนใช่ไหม เขาก็จะไปทำนะครับผังข้อสอบ Test Blueprint อันใหม่นะครับไปรับฟังความคิดเห็นประชาพิจารณ์นะครับกับนักศึกษาครูนะครับกับอาจารย์ที่สอนคณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์และผู้มีส่วนได้เสียทั้งหมดนะว่าโอเคไหมนะครับในระหว่างเนี้ยนะแล้วก็จะไปจัดสอบกันในช่วงเดือนเมษายน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคำถามมันก็จะเกิดขึ้นว่า อาจารย์ หนูเนี่ยเป็นนักศึกษาอยู่ นะ แล้วถ้าเกิดหนูไม่สอบธันวาคมนี้เนี่ยได้ไหม หนูขอยกยอดไปสอบเมษาเลย นะครับอันนี้ประเด็นแรกก่อนนะหนูไม่สอบเนี่ยหนูไม่ได้สอบอะไรมาเลยเนี่ย4วิชาเนี่ยหนูขอไปสอบเมษาทีเดียวเพราะหนูไม่อยากสอบ4วิชาหนูอยากสอบแค่2วิชาได้ไหม ถ้าถามความเห็นอาจารย์นะอาจารย์บอกได้ ระหว่างเนี้ยแล้วหนูทำยังไงสมมติถ้ามีเปิดสอบนู่นนี่นั่นคือระหว่างเนี้ยครับเขาจะมีใบเขาเรียกว่าเหมือนแบบ ใบชั่วคราวอ่ะให้เราไป ใช้ในการสอบบรรจุก็ได้สอบเป็นไปทำงานเอกชนก็ได้ที่เป็นครูนะครับ ใบชั่วคราวเนี้ยมันจะอยู่ได้2ปี คือสอบไม่สอบไม่รู้แหละนะแต่พอเรียนจบปุ๊บเนี่ย รหัส62เป็นต้นมาเนี่ยนะจะหลักสูตรครูก็ดีหลักสูตรป.บัณฑิตก็ดีเนี่ยจะได้ใบชั่วคราวเนี่ยฮะ ใช้ได้เลย2ปี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเรามีใบชั่วคราวนี้แล้วเนี่ยนะอย่างเช่นเมษา65 66เนี่ยมีสอบครูผู้ช่วยแน่นอนนะสพฐรอบทั่วไปนะครับนะแบบเนี้ยหรือว่าปลาย อาจจะเป็นต้นปีนะสอบครูอบทนะข้าราชการท้องถิ่นครูเทศบาลนะครับเราก็ใช้ใบชั่วคราวนี้ไปสอบบรรจุได้ นะครับมันจะแบบ เอื้อให้เรามากขึ้นสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้เพราะว่าต้องมีแบบใบประกอบวิชาชีพนะถึงจะไปสอบบรรจุได้แต่ตอนนี้ครุสภาเนี่ยจะออกใบชั่วคราวมาให้ใช้สอบบรรจุได้ทุกกรณี นะครับเพราะเนี่ยถามว่าถ้าหนูไม่สอบ4วิชาธันวาคมเนี้ยหนูไปรอสอบ2วิชาได้ไหมอาจารย์มองว่าได้นะครับคือถ้าเกิดข้อบังคับมันประกาศใหม่เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะต้องบังคับใช้นะครับบังคับใช้เพราะฉะนั้นเราก็ไปสอบแค่วิชาครูนะครับหรือวิชาชีพครูกับวิชาเอก นะครับอันนี้ก็คือได้นะครับแต่มันก็จะมี อีกมุมหนึ่งให้คิดว่ามันก็เหมือนกับว่าเราอาจจะเสียโอกาสไปครั้งหนึ่งคือถ้าเกิดธันวาคมนี้มีโอกาสสอบก็ควรจะสอบไปให้มันจบๆนะให้ได้ใบประกอบวิชาชีพไปเลยก็ไม่ต้องมา เขาเรียกว่ามาแบบมาตามอีกแล้วว่าจะสอบอะไรยังไงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับเพื่อลดความเสี่ยงตรงนี้ก็สอบไปเลยหรือบางคนบอกว่าอยากสอบแค่2วิชาสะดวกสอบ2วิชาก็ไปรอสอบตอนเมษาก็ได้นะครับอันนี้อาจารย์ว่าเดี๋ยวข้อบังคับครุสภาเนี่ยเขาคงจะ มีช่องทางตรงนี้ นะครับส่วน อีกคำถามหนึ่งนะครับที่ถามมาว่าแล้วถ้าเกิด4วิชาเนี้ยหนูสอบผ่าน บางวิชาแล้วเช่นสอบผ่านภาษาอังกฤษ สอบผ่านภาษาไทยสอบผ่านเทคคอมสอบผ่านวิชาชีพแล้วเนี่ย นะแล้วจะต้องมาสอบซ้ำไหม นะครับคือ อันนี้อาจารย์ไม่แน่ใจนะคืออย่างวิชาคอมพิวเตอร์วิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ย มันถูกยกเลิกไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสอบผ่านหรือไม่ผ่านมันไม่มีผลกับเรา ถ้าเราผ่านนะครับภาษาอังกฤษภาษาไทยคอมเนี่ยก็ถือว่าอะไรฮะฟรีไป เพราะว่ามันไม่ต้องเอามาคิดแล้วเพราะว่ามันยกเลิกไป นะครับมันมีประเด็นแค่ว่าผ่านวิชาชีพครูแล้วเนี่ย นะครับแล้วเกณฑ์ตัวใหม่เนี่ยนะครับมันมีวิชาชีพครูเหมือนกันเนี่ย มันเอามาแทนกันได้ไหม นะครับอาจารย์มองว่ามันน่าจะแทนกันไม่ได้ นะครับเขาน่าจะแบบยกเลิก ผลการสอบ4วิชาที่ผ่านมาทั้งหมดเลย นะครับคือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดใช้หลักเกณฑ์ใหม่คุณก็ต้องสอบใหม่ นะครับเพราะว่า textbook print อะไรมันก็ใหม่ นะครับแล้วก็เพื่อความยุติธรรมสำหรับคนที่สอบเกณฑ์ใหม่ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่าเดี๋ยวคุณรุภาเขาคงจะประกาศหลักเกณฑ์ว่าให้สอบใหม่หมดเลยนะครับหมายถึงว่าวิชาครูก็ต้องสอบนะครับวิชาเอกก็ต้องสอบ นะครับใช้ของเก่ามาแทนไม่ได้ส่วนคณิตศาสตร์ภาษาไทยคอมพิวเตอร์อันนี้มันยกเลิกอัตโนมัติอยู่แล้วเพราะนั้นใครที่สอบผ่าน3วิชานี้ก็ไม่มีผลนะครับต่อการใช้หลักเกณฑ์ใหม่ นะครับโอเคไหมฮะ วันนี้อาจารย์ขออนุญาตสรุปนะครับว่าสำหรับนักศึกษาเนี่ยจะสอบแบบไหนดีนะครับคืออาจารย์มองว่าถ้าเราสอบมาแล้วเนี่ยครั้งที่1กุมภาพันธ์นะครับแล้วถ้าเกิดเราเหลือไม่กี่วิชาเนี่ยเราควรจะสอบธันวาคมนี้ นะครับแล้วก็ให้มันสอบผ่านไปเลยแล้วก็ขอใบประกอบให้มันเรียบร้อย นะครับเพื่อที่จะได้ไปสอบบรรจุตอนเดือนเมษายนนะครับของครูผู้ช่วยสวทรอบทั่วไป นะครับส่วนนะนักศึกษาคนไหนที่ ยังไม่ได้ยังเรียนไม่จบอ่ะนะคือยังเรียนไม่จบปีหน้าเนี่ย นะครับนะยังอยู่ปี2ปี3อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ยังเรียนไม่จบเนี่ย นะครับก็ลองดู นะครับว่าเราไหวไหมนะภาษาไทยส่วนมากจะติดภาษาอังกฤษกับวิชาชีพครู นะครับถ้าคิดว่ามันแบบขี้เกียจหรือว่าแบบไม่ค่อยถนัดเนี่ยก็อาจจะไปลองแค่วิชาชีพครูก็ได้นะครับหรือว่า ลองสอบดูก็ได้นะครับมันไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ รอสอบเดือนเมษายนทีนึง นะครับที่เป็นหลักเกณฑ์ใหม่ นะครับโอเคไหมฮะ นะครับคือ คือไปสอบเนี่ย นะครับเวลาไปสอบเนี่ยโอเคลงไปเลย4วิชานะครับแต่การเตรียมตัวเนี่ยอย่างคอมพิวเตอร์อย่างภาษาไทย อย่างภาษาอังกฤษเนี่ยมันแบบอ่านหาอ่านเอาหรือว่า ให้มหาวิทยาลัยนะครับเดี๋ยวนี้หลายๆมหาวิทยาลัยก็จัดอบรมนะจัดติวนะครับเพราะเนี่ยเอาแค่ตรงนั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับคือถ้าส่วนมากอาจจะผ่านกัน3วิชานี้ นะครับจะไม่ผ่านแค่วิชาชีพครู นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่าในการเตรียมตัวสอบเนี่ยนะครับถ้า เราควรจะทุ่มเทกับวิชาชีพครูเพราะว่าวิชาชีพครูเนี่ยนะครับมันใช้สอบได้ทั้ง2เกณฑ์ เกณฑ์ปัจจุบันเนี่ยสอบธันวาคมนี้ก็สอบก็ใช้ได้ นะครับแล้วส่วนมากก็จะตกวิชาชีพครูกับ2ก็คือเราก็เอาองค์ความรู้จากวิชาชีพครูที่เราอ่านหนังสือเนี่ยช่วงธันวาเนี่ยไปใช้ตอนเดือนเมษายนได้อีกเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นไอ้วิธีการเนี้ยมันจะแบบเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวมันจะคุ้มค่าที่สุด นะครับแต่ถ้าเกิดแบบใครแบบจะไป ทุ่มเทนะลงแบบภาษาไทยลงคอมพิวเตอร์ลงภาษาอังกฤษอันนี้ก็ต้องแบบ ทุ่มเทให้เต็มที่เลยเพราะว่าครั้งหน้ามันไม่มีแล้ว นะครับครั้งหน้ามันไม่มีแล้วนะคอมพิวเตอร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษมันไม่ต้องสอบครั้งหน้า นะเพราะฉะนั้นมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะแต่วิชาชีพครูเนี่ยมันใช้ได้2ครั้งแล้วก็ตลอดไปด้วยสมมุติว่า เมษาเขาจะสอบครั้งแรกใช่ไหมฮะแล้วล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าการสอบตามเกณฑ์ใหม่เนี่ยจะใช้ระบบเหมือนกับว่าใช้สอบทางคอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้มหาวิทยาลัยที่เราเรียนนั่นแหละเป็นสนามสอบนะครับ1ปีเนี่ยจะจัดสอบให้ได้ประมาณสัก 5-6 ครั้ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวิชาชีพครูเนี่ยนะถ้าเราแบบทุ่มเทกับตรงนี้เรา จริงจังตรงนี้ยังไงเราก็สอบผ่านเพราะว่ามันสอบได้บ่อยๆแล้วก็ค่าสอบมันก็ไม่แพงเพราะว่าเขาจัดสอบที่มหาวิทยาลัยนะครับนะค่าสมัครสอบเนี่ยมันวิชาละ300บาทแต่ที่มันแพงเนี่ยแพงค่ารถค่ากินค่าเดินทางนะครับค่าหนังสือเอกสารค่าติวอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็เลยมองว่าถ้าวิชาชีพครูเนี่ยเราควรจะอ่านหรือว่าเตรียมตัวสอบ นะครับทุ่มเทกับตรงนี้แล้วก็วิชาเอกเรานะครับเพราะว่าครั้งหลักเกณฑ์หน้าครั้งต่อไปเนี่ยจะมีสอบวิชาเอกด้วย นะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ให้แนวทางไว้นะครับจาก สรุปนะครับของ คุรุสภาล่าสุดนะครับว่าการสอบเนี่ยมันจะจัดนะครับธันวาคมนี้ตามหลักเกณฑ์ปัจจุบันนะครับแล้วก็จะมีหลักเกณฑ์ใหม่ออกมานะฮะให้สอบอีกทีนึงเนี่ยช่วงเดือนเมษายนนะครับก็มีการปรับลดวิชาลงนะจากปัจจุบันเนี่ยใช้4วิชานะครับแล้วก็ของใหม่เนี่ยจะเหลือแค่2วิชานะครับก็ใช้วิชาชีพครูเป็นของเดิมแล้วก็เพิ่มวิชาเอกเข้ามานะครับส่วนถ้าเกิดใครยังมีคำถามนะครับเป็น เคสของตัวเองเนี่ยก็สามารถพิมพ์ถามใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์มาคุยกับอาจารย์ก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะแล้วก็ขอให้น้องๆนักศึกษาทุกคนนะประสบความสำเร็จนะครับในการสอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์เก่าเกณฑ์ใหม่นะขอให้ได้ใบประกอบวิชาชีพครูกันทุกคนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ